ท่านเคยรู้ถึงปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ตอนเรียนตั้งหน้าตั้งตาติวหนังสือเพื่อไปสอบให้ได้คะแนนดี แต่เมื่อเรียนจบไปสมัครงานแล้ว ไม่ได้ เรียนมาแทบตายแต่ไม่ได้ใช้เลยในการทำงาน เรียนมาแล้วต้องออกไปทำงานต่างจังหวัด เพราะหางานทำในจังหวัดไม่ได้ ลูกจ้างที่รับมาผลการเรียนดี แต่จริงๆแล้วทำงานไม่เป็น ทุกวันนี้เราป้อนอะไรให้กับเด็กของเรา ซึ่งคืออนาคตของชาติ ปัจจุบันปัญหาด้านการศึกษาของไทยพบการออกกลางคัน หรือไม่จบตามเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับจำนวนมาก และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี เพราะการศึกษาที่ไม่เอื้อประโยชน์ในการทำงาน โดยเฉพาะเด็กที่มีฐานะยากจน และต้องหาเลี้ยงครอบครัว มักจะออกจากระบบการศึกษา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต เกิดแรงงานไร้ฝีมือในระบบอุตสาหกรรม และการทิ้งถิ่นฐานเพื่อหางานทำ จังหวัดนครราชสีมาก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่พบปัญหาการออกจากการศึกษากลางคัน ดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพการศึกษา ซึ่งทุกภาคส่วนในจังหวัดนครราชสีมา มีส่วนสำคัญที่จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหา เพื่อทำให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดมีการศึกษาและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และช่วยสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับคนทั้งชาติ ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมมือกันเพื่อจังหวัดนครราชสีมา และเพื่อความสุขของประเทศไทย